Good evening, everyone. Today, uh, the day twenty-fifth of uh, Build Up Six Pack นะคะ ค่ะ Let's go do exercise together. Build up six pack. Let's go. Warm up. โอเคค่ะ Squat ค่ะ One, two, three. I have problem. Four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, you can jump. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. โอเคนะคะ Lunge squat. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. โอเคนะคะ Squat, squat jump, squat jump. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. โอเคนะคะ Back squat. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. โอเค we do นะคะ Jump, jump, jump. Four, five, six, seven, eight, nine, ten. โอเคค่ะ โอเค Slowly burpee. Four, five, six, seven, eight, nine, ten โอเคนะ มา plank นะคะ plank ค่ะ one two three four five six seven eight nine and ten โอเคนะคะ มา squat jump again ค่ะ Jump squat นะคะ three four five six seven eight nine ten โอเคนะคะ lunge forward ค่ะ one two three four five six seven eight nine ten โอเคค่ะ Squat again. Jump. Two three four five six seven eight nine ten โอเคนะคะ นี้มา cross นะคะ Cross squat. One two three four five six seven eight nine ten โอเคนะคะ Slow burpee. One two three four five Six, seven, eight, nine, ten. โอเคนะคะ มาท่า bird bird plank ค่ะ one ด้านนี้นะคะ four five six seven eight nine ten โอเคค่ะ มาสุดท้ายนะคะ squat squat kick ค่ะ one two three four five six seven eight nine ten. Back kick. One two three back kick four five six seven eight nine โอเค ten โอเคค่ะ ค่ะ today is a Friday นะคะ Jurai have a day off today Saturday and Sunday นะคะ ขอให้ทุกท่านออกกำลังกายทุกวันนะคะ แล้วก็อย่าดื่ม อย่าลืมดื่มโปรตีน ค่ะ จุไรก็ใช้นะคะ โปรตีนมีกรดอะมิโนแปดชนิดครบถ้วนแล้วนะคะ เราไม่ต้องเติมสารอาหารอะไรนะคะ สะดวกรวดเร็วค่ะ มื้อเย็นค่ะหนึ่งแก้วนะคะ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ช่วย burn ไขมันนะคะ ระหว่างเรานอนค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ค่ะ รักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายทุกวัน สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ทานอาหารที่ที่มีประโยชน์นะคะ ลดพวกอของทอดต่างๆนะคะ ถ้าอยากจะลดไขมันจริงๆนะคะ แล้วเราก็สร้างกล้ามเนื้อนะคะ เปลี่ยนไขมันที่เรามีพอกตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อนะคะ แค่เราดื่มโปรตีนนะคะ หรือจะคุณใช้โปรตีนพวกไข่ขาว พวกปลาพวกไก่ที่มีสีขาวก็จะได้ประโยชน์มากนะคะ ระหว่างมื้อประมาณหนึ่งกำมือนะคะสามมื้อ เพื่อมันจะไปซ่อมแซมแล้วก็สร้าง burn เผาผลาญพลังงาน burn ไขมันที่เราสะสมอยู่ออกไปนะคะ ทุกวันนะคะสามมื้อค่ะ หรือเย็นคุณจะทานกรีกโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพวก ที่มีกรดอะมิโนครบอย่างเช่นจุรันก็จุไรก็ใช้พวกเซนฟิตเซนฟิลพวกโปรตีนสำเร็จรูปแล้วนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งหุงหาอาหารนะคะ ค่ะก็ขอให้ท่านมีสุขภาพรักษาสุขภาพนะคะ ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ ค่ะพรุ่งนี้ค่ะจุไรก็อาจจะเป็นไลฟ์หรือว่าคลิปวิดีโอนะคะเดี๋ยวดูความขยันนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยคลิก like comment subscribe แล้วก็ Share เพื่อให้จุไรมีกำลัง กายกำลังใจที่จะสร้างผลงานดีๆ เป็นคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ค่ะ please click like comment share for me นะคะ for July นะคะ for my uh, passion to make more video for everyone my friend นะคะ global friend นะคะ uh, healthy with Jurai ค่ะค่ะ take care everyone ค่ะ bye bye have a nice weekend ค่ะ สวัสดีค่ะ